นครหลวงเวียงจันทน์ถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยจะเทียบเท่ากับจังหวัดไหนของเมืองไทย สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะแล้วก็สบายดีไปทางพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวเนาะแล้วก็สบายดีไปฮอดไปถึงพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้เราจะมาพูดคุยเนาะว่าถ้าลาวนี่เปรียบเทียบเนาะกับเมืองไทยนี่เวียงจันทน์เฮาเนาะจะเทียบเท่ากับจังหวัดใดของประเทศไทยเนาะเดี๋ยวเฮาก็ได้คลิปคลิปหนึ่งจะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาจะไปเบิ่งคลิปกันก่อนเนาะคลิปต้นเรื่องกันก่อนแล้วเฮาค่อยมาเว้ากันอีกทีหนึ่ง
สวัสดีครับทุกท่านครับมงทราเวลนะครับก็คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคำถามฮะความเจริญพี่ลองให้เทียบเท่าจังหวัดไหนของไทยครับจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบอะไรนะฮะในลักษณะแบบนี้แต่เมื่อมีคนถามมาผมก็จะตอบไปแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้คงไม่เกิดดราม่ากันนะครับสำหรับผมเนี่ยผมให้คำจำกัดความนะฮะในกรณีเปรียบเทียบนครหลวงเวียงจันทน์นะครับกับประเทศไทยก็คือใหญ่กว่าหนองคายเล็กกว่าอุดรครับที่ผมพูดมานี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับนะทุกท่านล่ะครับคิดเห็นกันอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ
หลังจากที่เฮาได้เบิ่งคลิปไปนะเพิ่นก็ว่าประเทศลาวหรือว่าเวียงจันทน์ถ้าจะไปเปรียบเทียบกับประเทศไทยก็มีความเจริญหรือว่ามีความใหญ่เนาะกว่าหนองคายเนาะแล้วก็จะเปรียบเทียบใส่อีกมุมหนึ่งก็น้อยกว่าอุดรเพิ่นว่าอืมอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวของเพิ่นเนาะซึ่งก็รายละเอียดในใดนั่นก็ให้พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาเนาะก็อย่าดราม่ากันเนาะเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับหนองคายนี่ก็ข้าพเจ้าก็คิดว่าใหญ่อยู่เนาะเมืองจันทน์ก็เป็นเมืองที่ใหญ่อยู่แต่อาจจะประมาณที่เพิ่นว่านะเนาะก็เขตอีสานเนาะแต่ว่าถ้าจะมาเปรียบเทียบใส่อย่างเมืองรองของกรุงเทพเนาะก็น่าจะเป็นโคราชประมาณนี้เนาะถ้ามาเปรียบเทียบใส่โคราชก็น่าจะสู้โคราชบ่ได้เนาะอันนี้ก็เว้าตามความจริงเนาะและก็ถนนหนทางก็คนละแบบเนาะกับเมืองไทยแบบว่า อาจจะเวียงจันทน์ก็อาจจะดูดีหนทางเนาะหรือว่าอาจจะเจริญแน่เฮาก็ได้เคยไปสัมผัสเนาะก็ถือว่าก็บ่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ปานนั้นดอกอยู่ในเมืองก็ได้มันก็ดูดีอยู่เนาะแต่ถ้ามาเปรียบเทียบใส่เมืองไทยนี่ก็ถือมันก็สู้สู้เพิ่นบ่ได้ดอกเนาะแต่ก็ว่าเฮาก็เว้าในมุมมองของเฮาเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าดราม่ากันเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนตัวเนาะภาพที่ได้เห็นเนาะก็ถือว่าเป็นอีกมิติหนึ่งที่อยากออกมาเว้าเนาะถือว่าเมืองลาวเฮานี่ถือเป็นประเทศที่ว่ามีวัฒนธรรมสวยงามหั้นล่ะเนาะแต่ว่าถ้าจะให้เปรียบเทียบใส่ประเทศไทยจะให้สู้เขามันก็สู้บ่ได้เนาะอืมซึ่งว่าก็เว้าประมาณนี้แต่ถามว่าประเทศไทยก็มีบ่บ้านนอกมีบ่เขตชนบทมีเนาะแต่มันก็บ่ค่อยมีคือบ้านเฮาเพราะว่าทางดินแดงที่ประเทศไทยนี่มันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะบ้านเฮาถือว่าบ้านนอกกับในเมืองเนาะก็ถือว่าบ้านนอกมันยังมีหลายบ้านเฮาเนาะก็ถือว่าเขตทางดินแดงเขตภูสูงหรือว่าเขตชนบทหรือว่าขนาดบ้านข้าพเจ้านี่ก็ก็บ่แม่นถึงว่าจะชนบทเด้แต่ก็ยังติดกับในเมืองอยู่เนาะห่างจากสะพานมิตรภาพแห่งที่สามนี่ก็ สี่ห้า กิโลนึงเนาะแต่ว่ามันก็เป็นทางดินแดงเข้าไปเนาะซึ่งกลับกันถ้าเปรียบเทียบใส่ท่าแขกกับนครพนมก็มันก็ต่างกันอีกเนาะซึ่งว่าลี้ลับเลยแหละเนาะแต่ว่าเป็นหยังเวียงจันทน์ถึงชนะหนองคายเพิ่นว่าถึงว่าสิใหญ่กว่าหนองคายเพราะว่าเวียงจันทน์มันเป็นเมืองหลวงของประเทศเนาะซึ่งหนองคายเป็นแค่เขาฮ้องหยังเนาะเป็นเป็นแค่ที่ว่าจังหวัดที่บ่ใหญ่เนาะอืมครับถ้าเว้าในเมืองไทยก็เป็นจังหวัดที่เป็นอยู่แถวอีสานเฮาโซนอีสานเฮาก็สู้อุดรบ่ได้คือเพิ่นว่าหั้นแหละเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามสำหรับมื้อนี้เฮาสิขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน